Mini World Block Art เกมแนว sandbox ที่สร้างโลกในจินตนาการได้อย่างอิสระ จะเอาตัวรอดในแบบของตัวเอง หรือจะไปท่องอาณาจักรคนอื่นจากทั่วโลกก็ได้ เล่นกับคนอื่นจนเหนื่อยแล้ว อยากเดินเล่นชิลๆคนเดียวก็ไม่มีใครกวน โหลดเล่นได้แล้วทั้ง iOS และ Android
One, two, three.
オラはすごいぞ、天才的だぞ、将来楽しみだ。
สวัสดีค่ะ อยู่กับ kukku นั่นเอง แล้ววันนี้นะคะอยู่กับ Line Ranger นะคะ และวันนี้เราจะมาทำการกดกาชา แต่ไม่ใช่กาชาปกติ เพราะวันนี้ เราจะมากดกาชาโคลาโบ และนี่เลยเห็นหรือเปล่าว่าถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้งนะคะ เราจะได้ ตัวการันตีเราจะได้กาชาการันตี เพราะฉะนั้นวันนี้มาลุ้นกันนะคะ นี่เลย มันมีเซตใหม่ออกมาด้วยนะ เป็นตู้ใหม่นะคะ ก็คือเป็นตู้โคลาโบเครยอนชินจัง เพิ่มโอกาสการได้รับฮิมาวาริแอนชิโร่และคาซามะคุงนั่นเอง ซึ่ง น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ น่าจะเห็นกันไปแล้วว่าโอ้โหว่ามีการดองคลิปไว้อันหนึ่งนะ จริงๆ ไม่ได้ดองเลยลืมลงปะโถเอ้ย คือคลิปอ่ะ อัดไว้ในมือถือไง แล้วก็แบบอัปโหลดไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลืมเปิด public ไงทุกคน <laughs> คลิปที่แล้วก็เลยมีแต่ความเกลือนิดนึงนะคะ <laughs> แต่คลิปนี้เนี่ยเราจะมาแน่นอนว่าเราจะต้องได้หนึ่งตัวในโคลาโบแน่นอน เพราะมันมีการันตีนะคะ <laughs> เราจะมากดเปิดอันนี้ละกันนะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะได้ มีตั๋วด้วยหนึ่งอัน เพราะฉะนั้นใน kukku ขอเปิดตั๋วก่อนนะคะ ลุยเลย เปิดตั๋วได้ขึ้นมาทำไง <laughs> ฮาเลยนะ ปึ้ง โอ้โห ไม่ใกล้เคียงเลยเรียวนะต้นไม้นะคะ เรามาเจอของจริงกันดีกว่า ของจริงก็คือตัวนี้นะคะ เป็น 6+1 ครั้ง 300 เพชรนะคะ ซึ่ง ในส่วนของกาชาการันตีเนี่ย สามารถที่จะเปิดได้ทั้ง ตู้นี้นะ แล้วก็ตู้นี้เลย คือตู้ไหนก็ได้นะคะ ที่เป็นโคลาโบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเปิดตู้นี้เพื่อที่มีโอกาสที่จะได้รับคาซามาคุงด้วย หนที่แล้วก็เปิดตู้แบบนี้แหละ แล้วก็ไม่เห็นจะได้อะไรเลยนะจัดไป 300 เพชรทุกคน คือถ้ามีออกมาสักตัวก็ดีสินะ ดีสินะ เพชรก็หมดแล้วด้วยนะ <laughs> ไม่มีรูบี้แล้วเด้อ ทีเร็กซ์แซลลี่ ตะบองเพชรแซลลี่ แดเนียลผู้อัญเชิญเปลวเพลิง ซีแครบเอ็ดเวิร์ด เดนิสรถแอปเปิล โรบินฮูด และหมด โอ้โห คุณพระ ลดเกลือ6ชัดๆ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ นี่คือต้องพึ่งการันตีสุดๆเลยนะ อ่ะ ไม่มีอะไรเลยแต่เรามีการันตีทุกคน ก็กาชาการันตีคืออะไรนะคะ ก็คือการเปิดกาชาตู้โคลาโบนะคะ ให้ครบ 7 ครั้งนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวการันตีเนี่ยก็จะมีครบ 7 ครั้ง ครบ 15 ครั้ง แล้วก็ครบ 30 ครั้ง โอ้โห ใครมีเงินก็จัดไปนะคะ แต่ว่า kukku เนี่ยก็เจ็บๆไปแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่ะ กาชาการันตีได้รับตัวโคลาโบ 1 ตัวแน่นอน จะเป็นตัวอะไร ต้องมาลุ้นกัน ขอเป็นตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ฮิมาวาริอะ เพราะฮิมาวาริมีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอะไรก็ได้จริงๆนะ จะเป็นคาซาม่าคุง จะเป็นเนเน่ก็ได้ ที่เขาไม่ฮิตกันน่ะ หรือจะเป็นชินจัง ชินจังกับฮิมาวาริเนี่ยเป็นตัวที่ฮิตมากๆนะคะ ใน PVP เนี่ยมีคนใช้เยอะมากเลยนะ ชินจังค่อนข้างโหดนะคะ เพราะฉะนั้น ขอไว้เลยว่าอะไรก็ได้ยกเว้นฮิมาวารินะคะ จัดไปนะคะ หีบเรนเจอร์ โคลาโบปึ้มมาแล้วหูขอคาซาม่าได้คาซาม่าเลยวะ <laughs> ปะโถเอ้ยได้คาซาม่าจริงๆด้วย เฮ้อ จริงๆก็แอบหวังเนเน่นะมันจะชอบเนเน่ไง เนเน่น่ารักนะคะ ได้คาซาม่าคุงมาทุกคน คาซาม่าก็โอเคนะ คาซาม่าอย่างน้อยก็เป็นโคลาโบเหมือนกันนะคะ ล็อกไว้ก่อนนะ เป็นสายไหวพริบนั่นเอง มาดู skill หน่อยสิ ลำแสงโมเอะสร้างความเสียหาย 250% ของพลังโจมตีในพื้นที่นะคะ ก็คือเป็น damage แบบหมู่นั่นเอง แล้วก็จะลดการต้าน skill ของศัตรูด้วย และลดพลังป้องกันเวทของศัตรูอีก 30,000 หน่วยอีกด้วยนะคะ แล้วก็ skill อีกอันนึงเนี่ยเป็นเพิ่มความเร็วในการโจมตี 250% เพิ่มอัตราความแม่นยำอีก 20% ยกเลิกความเสียหายต่อเนื่องนะคะ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่จริงๆอะนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก เราจะมาอัปเกรดคาซาม่าคุงก็แล้วกัน เราก็ต้องทำให้มันเป็น ultra เนอะทุกคน เพราะว่า ถ้าเป็น ultra แล้วเนี่ย เราก็จะได้กดไปดาว ultra ได้1ตัวด้วยนะคะ เป็นตัวเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเป็น mission พิเศษ ภารกิจพิเศษ โอ้ คิดอยู่ตั้งนาน ปะโท อ่ะ จัดไป ตัวเหล่านี้เนี่ย โอ้โห มีเต็ม max 240 max 100 ไปแล้วนะ <laughs> อ่ะ สามารถที่จะอัพเป็น ultra ได้แล้ว คาซามะคุณเป็นธาตุไม้อะทุกคน ทำไม สายไหวพริบชอบเป็นธาตุไม้ไม่เข้าใจ เรียบร้อยนะคะ การเลื่อนขั้น เดี๋ยวนะ การเลื่อน ไม่เอกไปไหนเนี่ย เพิ่งสังเกตนะเนี่ย <laughs> การเลื่อนขั้นขั้นสูงใช่ไหม กลายเป็นการเลื่อนขันขันสูง <laughs> ไม่เอกหายอะ แล้วก็อัพเลเวลสักนิดหนึ่ง เอาเสือมาอัพเพราะว่าโกโก้เต็มแล้วนะ <laughs> ตัวนั้นได้มาเลเวล 90 เอาไม่เป็นไร เพราะว่าโกโก้จะเอาไปใส่ใน Event Stage ไง ใช่ปะล่ะ เพราะว่าถ้าเรา อ้าว เงว ที่เต็มเมื่อไหร่จะอัพอันนี้อะคะ GM ค่ะ เมื่อไหร่จะอัพตัวนี้เนี่ย เมื่อไหร่จะเพิ่มช่องอะคะ แบบ เต็มไม่รู้จะเต็มยังไงแล้วนะคะ แล้วคือถ้าที่เต็มก็เข้าไปเล่นไม่ได้ด้วยเนี่ยเดประเด็นอะ ยิ่งเราเอาตัวโคลาโบเนี่ยไปไว้ใน Event Stage มากเท่าไหร่นะคะ มันก็จะยิ่งเพิ่มโอกาส ไม่ใช่เพิ่มโอกาสดิ เขาเรียกว่าเพิ่ม rate เขาเรียกว่าเพิ่ม rate การคูณคะแนนเข้าไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้แบบคะแนนเยอะขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะวิ่งได้เท่าเดิม แต่ว่าคะแนนเราก็จะเยอะขึ้น เพราะว่าตัวคูณมันเยอะขึ้นนั่นเอง ช่วงนี้สะอึกบ่อยจังเลยนะ อ่ะ 609 อีกหน่อย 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 ผลาญเข้าไป ผลาญเข้าไป ปึ๊บ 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 น้องๆหลายคนบอกว่า เอ้ย ทำไมพี่มีเกียร์เยอะจังเลยอ่ะ ก็ ไม่ต้องทำอะไรมากน้อง น้องเล่น Special Stage ทุกวันนะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ ที่เป็นดาวเคราะห์โคลาโบเนี่ย เกียร์มารัวๆเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นถ้ามีเกียร์ไม่พอนะคะ แนะนำเลยค่ะ <laughs> ดาวเคราะห์โคลาโบจ้า เรียบร้อย กดเข้า Event Stage นะคะ แล้วก็ ทีม อีเวนต์นะ เรามาเพิ่มคาซาม่าคุงเข้าไปดีกว่า ว่าแต่จะไปแทนใครล่ะ แทนใครดีนะ แอม ตัวนี้ละกัน เพราะคิดว่า ไม่น่าจะวิ่งทัน อ่ะ เรามี3ตัวโคลาโบแล้ว จริงๆเนี่ย ถ้าทำฮิโรชิให้เป็น hyper เราจะได้อีกตัวนะทุกคน โหดมาก อ่ะ เรามาลองแบบนี้กันก่อน เป็นระดับยากไปเลยแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาระดับปกติทุกคน <laughs> เล่นจากระดับโหดสุดก่อน โอ้ย โชคดีมากเลยนะคะ ได้อินุยาชาออกมา2ตัวแบบนี้นะ สายซับต้องรีบมาแล้วจ้า สายซับจ๋า โอเค ปั๊มแรงนะคะ ผ่านไปได้ นี่แน่ เจอ อ่ะ ตัวบินมา ตัวบินมา เอ้ย แต่ตัวแท้งยังไม่ออกเลยอะ แท้งฉันไปไหนเนี่ย แท้งลูก แท้งลูก แท้งไปไหนลูก แท้งไม่มาเนี่ย อันตรายนะเนี่ย อุ้ย เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด เอ้ย แท้งมาแล้ว แท้งมาแล้ว เยี่ยม ดีมากทุกคน อ่ะ คอยดูเลือดของเราไว้นะคะ อย่าให้เลือดลด เฮ้ย เยี่ยมมากอะ ตอนนี้คือแบบ พลังโจมตีรุนแรง ฮิมาวาริออกมาได้แล้ว เป็นไงล่ะ โอ้ ปกติkukkuจะตายป้อมนี้แหละ ไม่ถึงอะ แบบไม่ผ่านป้อมเนี้ย โห มันต้องมีอมตะอะป้อมเนี้ยจริงๆ เพราะว่านี่ถูกโจมตีจากป้อมอื่น อีกป้อมหนึ่งแน่ๆเลยนะ โอ้ย จะตายเนี่ย ป้อมเนี้ยติดตรงป้อมนี้แหละ อ่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ มาดูว่าวิ่งความยากนะคะ ระยะทาง 338 นะ แต่ว่าเราได้ unit buff นะคะ เป็นคูณ 1.3 ไง ก็เลยได้ 4,396 ก็เป็น max สุดแหละ แต่เราลองไปดูแบบปกติกันบ้างนะคะ จริงๆเนี่ย เล่นแบบปกติน่าจะคุ้มกว่าแล้วมั้ง มาดูกันนะ ว่าเล่นแบบไหนจะคุ้มกว่ากัน แต่ว่าระดับยากเนี่ยโอ้โห ติดอยู่ตรงป้อมนั้นแหละ ป้อมนั้นนะไม่เคยผ่านเลยอะ <laughs> เอ้า คาซาม่าออกมาตายเลยอะ อ๋อ แต่คาซาม่าเราไม่ได้ใส่เกียร์นะ <laughs> เอามาเพิ่มคะแนนอย่างเดียวจริงๆ โอเค ระดับปกติเนี่ยมันก็จะ เพราะมันจะตีง่ายกว่านิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะวิ่งได้ไกลกว่าหน่อย นี่ไง ป้อมเนี่ยที่ปกติเราจะติดอยู่ที่ระดับยากเนาะ นี่ไงมันจะมีป้อมถัดไปนะคะ ที่ยิงเราถึงอ่ะประเด็นอ่ะ เราก็เลยตายป้อมนั้นแหละทุกทีเลยนะ <laughs> แย่จังเลย อ่ะ แบบปกติวิ่งมาได้ 448 นะ แต่ว่ามันคูณน้อยไง มันคูณ 5 นะคะ ก็เลยได้คะแนนเท่านี้ เพราะฉะนั้นเล่นระดับยากเนี่ยจ้ะ กูว่าถ้าเป็นกูเล่นระดับยากมันจะได้คะแนนเยอะกว่านั่นเอง เนาะ อ่ะ คาซาม่าคุง อ่ะ อย่าลืมมารับของด้วยนะคะ ทำคาซาม่าคุงให้เป็น อัลตร้าแล้วเน่ก็ได้เป็นแปดดาวอัลตร้ามานะจ๊ะ เรียบร้อย อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็กดกันไปแล้วสำหรับกาช่าการันตีนะ ซึ่ง kukku คิดว่า kukku คงไม่ได้กด การันตีอีกแล้วอ่ะ <laughs> คงได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ เพราะมันต้องอีก 7 ครั้งใช่ไหม ก็สำหรับใครที่ได้ตัวชินจังนะคะ ได้ตัวอื่นๆจนครบเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ แต่ว่ากูเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้อีกสักเท่าไหร่ มาลองลุ้นกันละกัน เพราะว่าคิดว่าถ้า PVP เล่นได้เพชรมาก็คงมากดอีกนะคะ <laughs> เพื่อลองลุ้นเนเน่แล้วก็ชินจังนั่นเองนะคะ อยากได้ครบเหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้กูลาไปก่อนค่ะ เอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะกับเกม Line Ranger ค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย
ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่ kukku นะ